ท่านผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้อำนวยการรัชนีวันเจริญชัย ยกที่สามสุดท้ายขอเสียงปรบมือให้กับลูกหลานครับ ครับขอบคุณครับ มือมันสู้กันหนึ่งพลิกหนึ่งขา ยกสามแล้ว ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ โว้โว้ เอากรรมการแยกออกมา เอ้ คู่แรกแรกเอาเอา เอากัน ไอ้วางแค่ไอ้ เอา เอาไปไอ้ ไอ้อีกคนได้แกงอีกคนได้ มาเข่า เอา แม่นิ้วเทวดาเริ่มชี้แล้ว เอาแยกก่อนแยกก่อน ยกที่สามยกสุดท้าย เอ้ย ยกที่สามยกสุดท้าย อย่าเพิ่งเดิน
วนมังกรวนวนวนมังกร
วันเฉลิมวันเฉลิม
มังกรวน เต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 
เอาเอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
มังกร วนวนมังกรวน วนวนวน
หมดยกที่สามสุดท้ายขอโทษขอโทษขอโพยกันลูก
กินน้ำบ้างเขาเนี่ยกินน้ำบ้าง เบเบอร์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  กินน้ำบ้างเขาเลยมาก่อน อย่าหอบอย่าหอบอย่าหอบ
อดใจรอครับ
อย่าหอบอย่าหอบ
โอ้ย มังกรหยกศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ลูกไปรับรางวัลเลยลูก ให้ลูกไปรับรางวัลเวทีใหญ่ ไปเลยครับ